สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่น้ำตกแม่ระเมิงนะครับ น้ำตกแม่ระเมิง เห็นไหมครับ อยู่ข้างล่างพ้นนี่เอง คนเยอะมากเลยข้างบนโน้น ช่วงนี้น้ำจะน้อยนะครับ เพราะว่า อากาศมันร้อน แต่ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนนี่น้ำมันจะใหญ่นะครับ ช่วงนี้น้ำน้อย ครับผม เดี๋ยวเราจะเดินไปดูนะครับ ผมก็ยังไม่เคยไปเหมือนกันครับผม น้ำตกแม่ระเมิง นี่แหละครับ ที่เขาล่ำลือกันว่าเป็นน้ำตกที่ดีที่สุด ของหมู่บ้านแม่ระเมิง ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะ พูดมั่วนะครับ พูดไปเลยนะครับ ถ้าใครจะเชื่อผมก็ได้ ไม่เชื่อก็ได้ครับ ตามใจครับ นี่นะครับผม มันก็จะสวยเป็นพิเศษนะครับ เห็นไหมครับผม โอ้โห สูงมากเลย ถ้าเราจะลงไปเล่นน้ำตรงนี้ก็ดีเนาะ ก็ค่อนข้างจะสายเหมือนกัน